แล้วพวกเจ้าคิดเช่นไร พูดเอาดีเข้าตัวเสียเปล่า ทั้งข้าผู้โสซุนบริสุทธิ์ผุดพองและสิ่งใดปกปิดเหตุใดถึงต้องเกรงกลัวที่ถูกตรวจสอบด้วย จริงไหมเย่หยุน เป็นเช่นนั้น แต่ถ้าหากตรวจสอบแล้วไม่พบว่าข้ามีความผิด ท่านตอบแทนข้าเช่นไร ถ้าเป็นอย่างที่เจ้าพูดข้าจะรับผิดชอบต่อสำนักไข่หยวนเอง และจะเป็นคนก้มหัวขออภัยไปล่วงเกินต่อเจ้าด้วย ไหนล่ะ เจ้ากล้าแสดงให้เห็นหรือเปล่า แน่นอนข้าไม่จำเป็นต้องไม่กล้า เพื่อความเท่าเทียมและความบริสุทธิ์ใจของทั้งสองฝ่ายท่านทั้งสองช่วยเป็นคนดูได้หรือไม่ ข้ายินดี เล่นลูกไม้เดิมๆน่าเบื่อจริงๆ เชิญเลยตรวจสอบได้ตามสบาย พี่ลู่ท่านเชิญตรวจสอบก่อนได้เลย ตรวจค้นศิลาศักดิ์สิทธิ์ ข้าไม่เจออะไรเลย พี่เลยเชิญตรวจสอบต่อจากข้าเลย เป็นไปได้เยี่ยงไรกัน ตรวจค้นศิลาศักดิ์สิทธิ์ ด้านในก็ไม่มีอะไรแปลกจริงๆนั่นแหละนะ บ้าน่ะ มันไม่มีสิ่งประดิษฐ์อะไรเลยอย่างนั้นหรือ แล้วมันดูดซับพลังไปได้อย่างไรกัน ผู้อาวุโสหยางคงพอใจแล้วใช่ไหม คงจะเป็นการเข้าใจผิดของทางข้าเอง ในฐานะคนของสำนักเหลยหยาง ข้าต้องขออภัยจริงๆ นี่เป็นโอสถวิเศษของสำนักเหลยหยางของเรา ชื่อว่าโอสถทะลุจุด เป็นโอสถที่เอาไว้รักษาเสถียรภาพขั้นขอบเขต ข้าขอมอบให้กับเจ้า ถือว่าเป็นการชดเชยจากสำนักของเรา ข้าจะขอรับมันเอาไว้ก็แล้วกัน เอาลา เช่นนั้นข้าขอตัวลา จะไม่ได้มีการเสียเวลา พวกท่านทั้งหลาย เอาไว้มีโอกาสเมื่อไหร่ ข้าจะขอเชิญทุกท่านมาเยือนสำนักของข้า ข้าจะเปิดงานต้อนรับเป็นอย่างดีเลย ช้าก่อนสิ ท่านกล่าวหมดแล้ว แต่ข้ายังไม่หมด เย่หยุนเจ้าทำบ้าอะไรของเจ้ากัน โง่จนขนาดหลักฐานยังไม่ยอมทำลาย ไอ้แบบนี้มันยิ่งกว่าโง่เสียอีกนะ น้ำเต้าหยกกลืนวิญญาณอย่างนั้นหรือ ไอ้โง่เอ๋ย นี่แกทำอะไรลงไปกัน มันคือสิ่งใด ท่านอาจารย์ มัน มันคือ สุดท้ายแล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีพวกเราเอง เป็นถึงผู้โสแต่ยังคิดทำเรื่องต่ำช้าเช่นนี้ ข้าหมดคำจะพูดจริงๆ ทีนี้ความจริงก็ปรากฏขึ้นหมดแล้ว ท่านผู้โสสูงสุดโปรดพิจารณาด้วยความเหมาะสมด้วย บ่อน้ำผู้วิญญาณก็ถูกทำลายไปแล้ว ไม่มีเหตุผลจำเป็นต้องพูดอะไรอีกแล้ว การกระทำอันต่ำช้าเช่นนี้ข้าไม่อยากเกี่ยวข้องแล้วแต่เห็นแก่ความสัมพันธ์ร้อยปีของพวกเรา หลังจากนี้สำนักของพวกเจ้าจะต้องไปยื่นคำร้องขอลาออกจากการปกครองเขตเหนือของจักรพรรดิเทียนลัว ผู้อาวุโสลู่โปรดเมตตาด้วย เจ้าได้ทำสิ่งที่ไม่ควรทำไปแล้ว ถือว่าเป็นผลกรรมของเจ้าเอง แบบแบบนี้นี่มัน ส่วนเจ้าท่านมีเรื่องอะไรกับข้าด้วยอย่างนั้นหรือ เจ้ามีนามว่าเย่หยุนสินะ เป็นคนมีทักษะรอบด้านใช้ได้เลย หลังจากที่ข้ากลับไปสำนัก ข้าจะขุนศิษย์ของข้าให้หนักกว่าเดิม หวังว่าในงานประชันครั้งหน้า เจ้าจะแสดงอภินิหารอะไรให้ข้าเห็นอีก พวกเรากลับกันเถอะนะ เราเองก็กลับกันเถอะนะเย่หยุน บ้าเอ๋ย มันดวงดีหรืออะไรกันแน่นะ หลังจากกินโอสถทะลวงจุดไปก็ยังดูเหมือนขาดค่าประสบการณ์อีกนิดกว่าจะทลายขอบเขตอีกขั้นได้แต่ภารกิจของท่านสูช่วงนี้ง่ายขึ้นเรื่อยๆ ไม่ได้ออกไปสำรวจไม่ได้ออกไปล่า ถ้าได้ออกไปล่าสัตว์อสูรระดับสูงหน่อยก็คงดี นี่มัน เจอกันที่หลังเขาเวลาบ่ายโมงครึ่ง หมายประลองอย่างนั้นหรือบ่ายโมงอย่างนั้นหรือได้แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะณที่หลังหุบเขา ข้าว่าแล้วจะต้องเป็นเจ้าหวังเซียน เย่หยุนเจ้ากล้าที่จะมาต่อปากต่อคำกับข้า ข้าขอชื่นชมในความกล้านั้นของเจ้า ไม่จำเป็นจะต้องพูดมากความแล้ว ในเมื่อเจ้าจะเลือกท้าประลองกับข้า ก็เชิญแสดงเป้าหมายของเจ้าออกมาเลย เดี๋ยวเจ้าก็จะได้เห็น เพราะข้ารอคอยวันนี้มานานแล้ว เตรียมตัวซะ เย่หยุน ขอบเขตมายาการขั้นที่เจ็ดอย่างนั้นหรือ เจ้าคาดไม่ถึงเลยละสิ เย่หยุน แต่ข้าก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าเจ้าจะรับการโจมตีของข้าได้ เอาเถอะหลังจากนี้ข้าจะให้เจ้าลิ้มรสความแข็งแกร่งที่ผ่านการฝึกฝนครั้งใหญ่ทีละนิดเอง ใช้เวลาไม่นานแต่ก็เติบโตได้รวดเร็วขนาดนี้เลยอย่างนั้นหรือ นี่มันไม่แปลกไปไหนหรอกหรือ หวาดกลัวข้าหรือยังล่ะ จงยินดีเสียเถอะนะ เพราะเจ้าจะเป็นคนแรกที่ตายเพราะกระบวนท่าของข้า ทักษะดวงตาอสูร ไปซะ สลายไปซะ ปานกระบี่ของข้าถูกกำจัดอย่างนั้นหรือ กลุ่มก้อนพลังนี้กำลังกัดกินพลังของข้าอย่างนั้นหรือ เย่หยุนเจ้ารู้สึกถึงความสิ้นหวังหรือยังล่ะ ตายซะเถอะแก เย่หยุน นี่มันไม่ใช่พลังปกติแล้ว เร่งความเร็ว ยี่สิบ เท่า อยู่เฉยๆและรอความตายจากข้าซะดีกว่า เย่หยุน อย่าได้ดิ้นรนไปมากกว่านี้เลย เพราะเสียอย่างไง เจ้าก็หลบภัยจากข้าไม่ได้หรอกนะ แล้วใครบอกว่าข้าจะหลบภัยจากเจ้ากัน ว่าอย่างไงนะ ยิ่งเข้าใกล้ก็ยิ่งหวังผลได้ เจ้าไม่คิดเช่นนั้นอย่างนั้นหรือ ในเมื่อเจ้าแสดงศักยภาพการฝึกฝนของเจ้า งั้นข้าก็ขอแสดงวิชากระบี่ใหม่ของข้าหน่อยก็แล้วกัน กระบี่นิพพานเก้าวิถีกระบวนท่าแรก พลังเทพอสูรป้องกันข้าที หวังเซียนหยุดดื้อดึงเสียที ข้ามองทุกอย่างออกหมดแล้ว เป็นไปไม่ได้ ถึงตอนนี้เจ้ายังแข็งแกร่งกว่าข้าได้อย่างไงกัน เหตุใดเจ้าถึงต้องอยู่เหนือกว่าข้าเสมอเลย ทำไมเจ้าต้องเป็นคนที่บีบให้ข้าตกอยู่ในสภาพอับจนได้ทุกเวลา ข้าไม่เข้าใจจริงๆ หากข้าไม่ได้เตรียมตัวมาให้ดี ข้าก็คงพ่ายแพ้หมดรูปไปแล้ว แต่ครั้งนี้ข้าไม่หวังให้มันเป็นแบบเดิมเสมอไปหรอกนะ แสงประหลาดนั่นมัน จงออกมา ปานพลังมารอย่างนั้นหรือ แปลงกายอสูรร้าย กรงเล็บเทพอสูร จงตายซะเถอะเย่หยุน เร่งความเร็ว ยี่สิบ เท่า หวังเซียนมีพลังขนาดนี้เลยอย่างนั้นหรือ น่าสงสัยจริงๆ เอาเป็นว่าจัดการมันก่อนก็แล้วกัน แล้วค่อยสืบหาดูอีกที เย่หยุนเจ้ากลัวข้าหรือยัง นี่แหละไพ่ตายของข้า วันนี้จะต้องเป็นวันตายของเจ้ากรงเล็บอสูรปีศาจ ไพ่ตายอย่างนั้นหรือ เห็นทีวันนี้คงต้องเปิดตำราสอนเด็กเสียหน่อยแล้ว ต่อหน้าพลังอันยิ่งใหญ่ แม้จะขึ้นชื่อกลยุทธ์หรือเล่ห์เหลี่ยมก็ไม่อาจจะเทียบเทียมได้ ทำไมเจ้ายังดูปกติได้อีกกันล่ะ นี่มันพลังอะไรกันแน่ นี่เจ้ายังแข็งแกร่งขึ้นได้กว่าเดิมอีกอย่างนั้นหรือ เจ้าจะซ่อนอะไรเอาไว้อีกเยอะขนาดไหนกัน ข้าเพิ่งจะเรียกออกมาแค่ห้าในสิบเองนะ กระบี่นิพพานเก้าวิถีกระบวนท่าที่สอง ทลายศูนย์ เป็นไปได้อย่างไรกัน พลังมากมายขนาดนี้เจ้ายังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า กรงเล็บอสูรปีศาจปกป้องข้าซะ ไม่นะ ข้าจะจบอยู่แค่นี้ไม่ได้เด็ดขาด เจ้านั้นได้พ่ายแพ้ข้าแล้ว เย่หยุนนี่ข้าคงมองเจ้าผิดไปสินะ เจ้าแข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิดเอาไว้มากโขเลย แต่ในเมื่อเรื่องมันมาขนาดนี้แล้ว ยังไงข้าก็ต้องทำให้ได้ ไม่หรอก พอแค่นี้มันก็จบลงแล้ว นี่มันอะไรกัน กลุ่มก้อนพลังพวกนี้มีจิตแฝงเป็นของตัวเอง แถมยังพยายามบินไปที่ใดสักแห่ง ลองตามไปดูหน่อยดีกว่า ถ้ำเทพปีศาจอสูร หายไปไหนแล้ว ไม่คิดเลยว่าหลังหุบเขาสำนักไข่หยวนจะมีถ้ำแบบนี้อยู่ด้วย คงมีอะไรสักอย่างที่ทำให้หวังเซียนเปลี่ยนไปสินะ เจ้านี่ เจ้ามนุษย์ผู้ต่ำต้อย ใครก็ตามได้รับการสืบทอดพลังจากข้า ผู้เป็นถึงเทพปีศาจย่อมเป็นผู้มีบุญสูงเทียบกับสวรรค์ เจ้าจงเลือกสมบัติจากขุมสมบัติของข้าไปหนึ่งชิ้นซะ สมบัติเทพปีศาจอย่างนั้นหรือ หมายถึงกล่องพวกนั้นอย่างนั้นหรือ เหมือนจะมีห้าคนที่เคยมาที่นี่แล้วสินะ แสดงให้ข้าเห็นหน่อยเถอะว่ามันมีอะไรเก็บอยู่ด้านใน วิชาตำราโลหิตปีศาจอย่างนั้นหรือ คลื่นพลังรอบๆตำรานี้มันคล้ายคลึงกับหวังเซียนไม่ผิดเลย เจ้านี่นี่มัน เข้าใจแล้วข้ารู้แล้วอะไรที่ทำให้หวังเซียนมีพลังมากมายขนาดนี้